สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi U Channel นะคะกับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน 100 นิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่ 93 เงื่อนไขการชุบชีวิต ณ ป่าแห่งหนึ่ง ตอนนี้กำลังเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเศร้าโศก ซึ่งสาเหตุนั้นก็เนื่องมาจากลูกกวางน้อยตัวหนึ่ง เกิดเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ทำให้แม่ของมันเสียใจมาก สาเหตุของความวุ่นวายนี้ก็เพราะว่าแม่กวางได้ไปเที่ยวขอให้สัตว์ต่างๆช่วยรักษาลูกของมันให้ฟื้นจากความตาย ทำให้ใครๆต่างก็รู้สึกสงสารมันยิ่งนัก แต่แม้จะสงสารมันแค่ไหน มันก็ไม่สามารถที่จะช่วยแม่กวางได้ แม่กวางได้ดันด้นเดินทางไปขอให้คนช่วย จนกระทั่งไปเจอกับเจ้าลิง คุณลิงได้โปรดช่วยลูกของฉันด้วยเถิด แม่กวางขอร้องเจ้าลิง จะให้ช่วยอะไรหรือ เจ้าลิงโผล่หน้าออกมาจากใบไม้ที่ปกคลุมอยู่หนาทึบบนต้นไม้ ช่วยลูกของฉันด้วย ลูกของฉันเพิ่งเกิดมาไม่กี่วัน อยู่ดีๆก็ตาย คิดดูสิ ก็ยังไม่ได้ทันเห็นโลกสวยใบนี้เลย ก็ต้องมาตายแล้ว คุณลิงได้โปรดช่วยชีวิตลูกของฉันที แม่กวางคล่ำครวญ เจ้าลิงทำท่าครุ่นคิด ฉันคงจะช่วยแม่กวางไม่ได้หรอกนะแต่มีคนอยู่คนหนึ่งที่น่าจะช่วยแม่กวางได้ ใครเหรอจ๊ะ แม่กวางร้องด้วยความดีใจ ที่ชายป่าด้านทิศเหนือ มีเทวดาอยู่องค์หนึ่ง ได้ยินข่าวว่าเทวดาองค์นี้น่ะเก่งและใจดีมากเลย เขาช่วยเหลือแล้วก็ให้พรแก่สัตว์ต่างๆที่เดือดร้อน จนประสบความสำเร็จไปหลายตัวแล้ว เจ้าก็ลองไปที่นั่นดูสิ เผื่อเทวดาอาจจะช่วยได้ ขอบใจมากจ้ะ แม่กวางร้องอย่างยินดี พร้อมกับเอาศพของลูกกวางแบกใส่หลัง แล้วก็ออกเดินทางไปยังชายป่าทางด้านทิศเหนือทันที เทวดาจ๋าท่านเทวดาโปรดปรากฏตัวออกมาเถิดฉันมีเรื่องขอให้ช่วย แม่กวางร้องเรียกเทวดา มีอะไรให้เราช่วยเหรอ เทวดาซึ่งปรากฏตัวออกมาตามคำขอของแม่กวางถามขึ้น ท่านเทวดาผู้ใจดีได้โปรดช่วยลูกข้าด้วย ลูกข้าเพิ่งจะเกิดมาได้ไม่กี่วันก็ต้องมาตายลงอย่างปัจจุบันทันด่วน ขอท่านเทวดาได้โปรดเมตตาช่วยชุบชีวิตลูกข้าด้วยเถิด ได้สิ เทวดากล่าวอย่างใจดี เราจะช่วยชุบชีวิตให้ลูกเจ้า แต่การชุบชีวิตจะต้องอาศัยยาขนานหนึ่ง ซึ่งเจ้าจะต้องไปหามาให้ได้ การชุบชีวิตจึงจะสำเร็จได้ ได้จ้ะไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนข้าก็จะพยายามหายาตัวนั้นมาให้ได้ และยาตัวนั้นคืออะไรเหรอจ๊ะ แม่กวางรับปากด้วยความมุ่งมั่น เจ้าต้องไปขอน้ำตาจากสัตว์ชนิดใดก็ได้ที่ไม่เคยมีญาติพี่น้องหรือคนที่ตัวเองรักเสียชีวิตมาก่อน จึงจะช่วยชุบชีวิตลูกของเจ้าได้ เทวดาพูดขึ้น จ้าฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้เลย พูดจบ แม่กวางก็ออกวิ่งไปเพื่อขอน้ำตาจากบ้านของสัตว์ที่อยู่ใกล้ที่สุด คือบ้านของกระต่าย แต่ว่าแม่กวางก็ต้องผิดหวังเมื่อพบว่าเจ้ากระต่ายเคยสูญเสียภรรยาไปแล้ว แม่กวางจึงมุ่งหน้าไปหาสัตว์ชนิดอื่นแทน แต่ไม่ว่าจะไปเจอสัตว์อีกกี่ชนิด แม่กวางก็พบว่าสัตว์ทุกชนิดล้วนแล้วแต่เคยสูญเสียญาติพี่น้องและคนที่มันรักให้แก่ความตายมาแล้วทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่สิงโตเจ้าป่า แม่กวางตามหาน้ำตาจนเหลือมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ยังไม่ได้ถาม ดังนั้นเมื่อมนุษย์คนหนึ่งผ่านเข้ามาในป่า แม่กวางจึงตรงรี่เข้าไปขอน้ำตาจากมนุษย์คนนั้นทันที ฉันคงให้ไม่ได้หรอก เพราะพ่อของฉันน่ะก็เพิ่งเสียชีวิตไปไม่กี่วันมานี้เอง มนุษย์ตอบพร้อมกับเตือนสติแม่กวางว่า ไม่มีสัตว์ชนิดใดบนโลกหรอกนะที่ไม่เคยมีญาติพี่น้องเสียชีวิตหรือไม่เคยมีคนที่รักตายจากกันน่ะ ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ แม่กวางเอ่ยด้วยน้ำตา แล้วก็เสียงที่ปลงตก ไม่มีสัตว์ตัวไหนเลยที่ไม่เคยสูญเสียคนที่ตนเองรักให้แก่ความตาย ฉันเองก็ไม่ต่างจากสัตว์อื่น ดังนั้น ฉันคงไม่ไปขอร้องเทวดาให้ช่วยชุบชีวิตลูกของฉันอีกแล้ว เพราะความพลัดพรากเป็นสิ่งที่เราต้องเจออยู่ทุกคน แม่กวางพูดอย่างคิดได้ในที่สุด จินตนาการสอนให้คิด ความพลัดพรากและการสูญเสียเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเจอ ดังนั้นทางที่ดีที่สุด ก็คือการเตรียมตัว ยอมรับความพลัดพรากและการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นอย่างมีสติ และใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันในปัจจุบันให้มีค่ามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ